สวัสดีครับสวัสดีครับ ญาพาทัวร์ วันนี้พามา บ้านหลานนะครับ ที่โพไซ ตอนนี้เขาเปิดปั๊มน้ำมันใหม่แล้วนะครับ นี่นะครับปตทใหม่ ปั๊มเขานะครับ อยู่หัวโค้งพอดี ร้านเราก็ข้าวปุ้นซาวนะครับ อุดหนุนอร่อยมีอาหารตามสั่งมีก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บส้มตำ มีทุกอย่าง ที่คุณต้องการ นี่นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นปั๊มปตท เขาเพิ่งเปิดมาใหม่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศร้าน บรรยากาศร้านหลานเราก็มีหมดข้าวปุ้นทรงข้าวปุ้นซาว บรรยากาศท้องทุ่งนา มีศาล เจ้าพ่อเจ้าแม่ไว้ขอหวยด้วยนะครับ แกก็สาธุดีก่อนนะ กำลังจะเริ่ม ตอนนี้มันมีแดดออก ดูบรรยากาศภายในร้านอาหารเรานะครับ โต๊ะไม้สงไม้สัก นี่ครับบรรยากาศร้าน ร้านข้าวปุ้นซาวนะครับ ชื่อร้านครัวริมทุ่งนะครับ มาอุดหนุนได้ กาแฟกาแฟก็มี ไอเนี้ย ไอเนี้ยเครื่องทำข้าวปุ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูโรงข้าวปุ้นเราครับ ไอนี้เท่าแก่นะครับเท่าแก่ใหญ่ครับ นางเอกนางเอกช่องเราเท่าแก่ใหญ่นะครับ เพนนภานะครับ ติดต่อเจ๊เขาได้นะครับข้าวปุ้นเยอะแยะ ทำสดๆใหม่ๆทำทุกวันนะครับ
ร้านขายไปตีไก่
นี่ครับโรงงานผลิต อันนี้เครื่องตีข้าวปุ้นนะครับ เครื่องตีแป้งไม่ใช่ตีข้าวปุ้นตีแป้ง เครื่องตีแป้ง เครื่องตีแป้ง